สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับพีมนะคะ แล้วก็มาเจอกับ
มามี
วันนี้นะคะเราจะมาทำ vlog ไปเกาะเสม็ดกัน
เย
เย้้ซึ่งเกาะเสม็ดต้องไปประมาณเกาะตอนนี้อยู่กรุงเทพเราก็จะไปเกาะเสม็ดต้องนั่งรถประมาณสามชั่วโมงเลย
ใช่สามชั่วโมงกว่าๆด้วย
โอ้และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากบ้านกันนะคะ ก็แต่งตัวจัดกระเป๋านะคะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าจะออกแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพออยู่บนรถจะมากินอะไรนะข้าวเหนียวหมูให้ดูด้วยนะคะ
สายบันเทิงค่ะสายบันเทิง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังรอมามีกับป๊าป๊านะคะ ไปซื้อข้าวเหนียวหมูกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะ เอ่อสิบโมงครึ่งเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วคือแบบตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยตอนนี้คือหิวมากหิวแบบ โอ้หิวหิวจะเป็นลมนะคะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูเอ่อข้าวเหนียวหมูกันเลยนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหน อันนี้ก็คือไปเสม็ดไปเสม็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบกินร้านนี้ตลอดเลยร้านนี้คือร้านประจำนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะก็กินข้าวเหนียวกับหมูเสร็จแล้วแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ อยู่ที่มอเตอร์เวย์นะคะ น่าจะอยู่ที่มอเตอร์เวย์ รถเยอะมากที่มอเตอร์เวย์คือรถเยอะสุดๆนะคะ ตอนนี้ก็รอมามีเข้าห้องน้ำอยู่มั้งแล้วป๊าป๊าก็น่าจะไปซื้ออะไรที่เซเว่นไม่รู้ แต่บอกเลยอย่างเดียวคือรถเยอะมาก รถเยอะจริงๆนะน่าจะไปอีกประมาณสามชั่วโมงกว่าจะถึงระยองนะคะ ไปเกาะเสม็ดนะ แต่ว่าถ้าถึงท่าเรือแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ
สปีดโบ๊ทพีชีพ ถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านมรสุมจากการ
นั่งสปีดโบ๊ท
นั่งสปีดโบ๊ทแล้ว แต่เราจะมา ดูทะเลกันนี่คือทะเลของเรานะคะ
ใช่เหรอคะ
<laughs> นี่ทะเลของเราค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ ทะเลค่ะ ห้องซีวิวนะคะ เห็นทะเลชัดเจน
ห้องซีวิวนะคะ
อุ๊ย มีป๊าป๊าอ้วนๆ อยู่ตรงกลางทะเลด้วยหนึ่งคน อ๋อไม่ใช่ป๊าป๊าอยู่บนห้องป๊าป๊ายังไม่ทันไปไหน
<laughs> ใช่ นี่คือห้องของเรานะคะทุกคน โอ้อันนี้ถ่ายภาพรวมๆก็จะประมาณนี้ นี่ กว้างใหญ่ไพศาลมาก
อ่า
พร้อมจะสลบตรงตู้ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ริมชายหาดที่พาที่โรงแรม
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่นะคะทรายขาวมากแล้วก็น้ำใสมากเลย ใช่ไหมพิมเบอรี่
ใช่ทรายนิ่มมาก
อืม
แล้วก็ทะเล แล้วก็ทะเลใส
อืม
มาก
เดี๋ยวพิมจะวิ่งลงทะเลเลยใช่ไหมคะโชว์
หัวทิ่มก่อน
<laughs> บ๊ายบาย
นี่ตอนนี้
หัวยุ่งมากเลยค่ะ
มายุ่งรอ ตอนนี้ก็อยู่ทะเลนะคะ
นี่ค่ะ ทะเลที่ไหนมีนมออคาเฟ่
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเอง
เดินไปเซเว่นมานะคะวันนี้เดินไปซื้อช็อกโกแลตเย็นตอนนี้พิมก็กินนมสดปั่น
รู้สึกว่าทำไมดูดดังจังเลยก็ไม่รู้
ดูดดังเพราะว่ามันน้ำมันหมดมันเหลือแต่น้ำแข็งอะ
เออเย็นนี้เล่นทะเลไหมคะ
ว่าจะนะคะ
ว่าจะเล่นใช่ไหมเล่นประมาณกี่โมงห้าโมง
ใช่ค่ะ ใช่ห้าโมง
อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะมีคลิปเล่นทะเลแบบเล่นทะเลแบบล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ จากไปเล่นทะเลมาก็จะมากิน กินอะไรนะ
จาจังมีอ่อน
จะจะยอนกัน ไม่เผ็ดเลยจริงๆไม่เผ็ดเลย จริงๆไม่เผ็ดเลย
ขอทิชชู่เช็ดปาก อร่อยใช่ไหมคะ
จานจนจอนอร่อยมาก ไม่เผ็ดเลย
เยี่ยม
มันเสียบมาก
กินได้
มันไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลยจริงๆจริงๆนะ จริงๆ ฉันเป็นนางเงือก ฉันเป็นนางเงือกฉันหนีขึ้นมา ฉันหนีขึ้นมา เป็นนางเงือกฉันหนีขึ้นมา เป็นนางเงือกหนีขึ้นมา ฉันนางเงือกหนีขึ้นมาฉันกลัวคลื่น